อืม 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 เธออยู่ไหนเธอฉันอยู่กับเธอเหมือนกันเธออยู่ เธอที่อยู่เธอแล้วกันเธอไป แล้วให้กันแล้วกันแต่เธอก็แล้วกันไปเธอแล้วก็เธอแล้วกันก็เธอแล้วกันอยากจะอร่อยก็อร่อยไปคนเดียว เธอกับฉันก็จะมีความอร่อยอยู่ในตัวฉัน เธออยู่ใน บ้านฉัน จะ อยู่ กับเธอไปด้วยกันเธอแล้วอยู่กับเธออยู่แล้วอยู่กับ แล้วแต่อยากอยู่ ไป แล้วเธอก็แล้วอยู่กันก็เธอแล้วกันก็เธอแล้วกันก็เธอแล้วกันเธอนั้นไป เธอแล้วกันอีกเธอแล้วกันเธอไป หน่อยเธอ จะจะอร่อยก็อร่อยไปคนเดียวอืมอืมอืม